สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาวิ่งงานที่พนมดงรักนะคะ แล้วก็พอดีมีลูกค้านะคะ จะมาดูรถนะคะ มาดูเจ้าร้อยท่อนะคะทุกคน ขนาดเขาแค่มาดูรถนะ น้ำตาคลอเบ้าแล้ว อันนี้ลูกค้ามาจากขอนแก่นนะคะ ก็วิ่งงานอยู่นะ พอลูกค้ามาก็เนาะ เราก็มาจอดให้ลูกค้าดูนะคะ
มีอันนั่นเนาะ อันอิหยัง นี่นะ มันบ่มีอันท่อระบาย ท่อหายใจคือเขาเนาะ
ครับ มีแต่เปิดทิ้งแล้วครับ เปิดฝา
ตอนนี้เราก็อยู่ในวัดนะคะ เพราะว่าบ่อวิ่งผ่านวัด ใจหาย มีคนทักเข้ามาถามหลายคนนะคะ ว่าขายราคาเท่าไหร่นะคะ ลดได้เท่าไหร่ ก็ใครเร็วก็ได้นั่นแหละ ใครมัดจำก่อนก็ขายให้คนนั้นนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของนุ่นนะคะ นุ่นก็เลยมาทำงานกับเสี่ยหมูนะคะ ปกติถ้าหยุดก็คือมาตลอดแหละ ก็วิ่งกันอยู่หลายคันอยู่นะคะ ประมาณ 4 5 6 คัน เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเจ้าร้อยท่อนะคะ จะได้ไปเป็นของใคร ก็แอบคิดอยู่นะคะว่าเขาจะดูแลดีเหมือนเราไหมนะ น้ำตาคลอเบ้าแล้วค่ะทุกคน ก็รถคันนี้นะคะ 7 จะ 8 ปีนะคะ เท่าอายุที่นุ่นคบกับเสี่ยหมูเลย เพราะว่า นุ่นกับเสี่ยหมูคบกันแรกๆ ก็คือเจ้าร้อยท่อไม่มีอะไรเลยนะ ยังไม่ได้เต็มขนาดนี้นะคะ จนทุกวันนี้
เอาไปใส่หรอ บ่ได้เอาไป
ก็วิ่งกันหลายคันเหมือนกันนะคะทุกคน ประมาณ 6 คัน 7 คันนะคะ บ่อก็โหดอยู่นะ บ่อลงไปในไร่นา ก็เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว นุ่นค่อยคุยกับเสี่ยหมูอีกทีนะคะ ว่าจะยังไง ใจก็ไม่ได้อยากขายนะคะทุกคน ก็มันก็อยู่กับเรามานาน นานมาก แต่ก็เนาะชีวิตคนเรามันจะอยู่ที่เดิมไม่ได้อะค่ะ เราก็ต้องแบบขยับขยายไปเรื่อยๆเนาะ เขาก็จะมีบางคันนะคะเขาก็จะจอดถามกัน รถเป็นหยังว่าซั่นรถมันบ่ได้เป็นหยังเด้อจอดให้ลูกค้าเบิ่งซื่อๆว่าซั่นดอก ใจตุ้มๆต่อมๆ มันเคยมีคนจะมาดูนะคะทุกคนแล้ว นุ่นก็เลยบอกเสี่ยหมูว่า เขาบ่ซื้อนะแม่วะ <laughs> ปากเข้มคัก ปากไวคัก แล้วทีนี้เขาก็ทำเรื่องกู้ไม่ผ่านนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้มาซื้อจริงๆ ปากนุ่นคือแบบ
ยังบ่ทันเฮ็ดสีเสร็จบ่
บัว
ปากเค็ม
อูซอแสนสุขครับ และหลังจากรุ่นนี้สีสีเลยครับ สีแดงมันสี ช่วงเสียติน
เราก็ มาคอยดูแล้วกันนะคะว่า จะได้ขายไหม ก็คือ ร้องไปนะคะ 73 นะคะ พร้อมอะไรแต่ง ครบทุกอย่าง
ผมไปก็บ่ได้
เคยมีคนมาถามนุ่นนะคะว่านุ่นตอนนั้น ร้องไป 75 ต่อรองนะคะ
มันมีคู่กันสองคัน
เหลือ65ได้บ่ว่าซั่นป๊าดเจ้าต่อข้อยเป็นแสนพี่น้อง
ตาต่างอยู่
ร่มรื่นมากเลยนะคะวัด แต่ว่าเงียบเหมือนไม่มีพระอยู่เลย
เพิ่นถ่ายคือเพิ่นถ่าย
ก็วิ่งดูหลายนะคะ อันนี้ก็
เพราะว่าที่กี้มัน
นู่นไกลๆนั้นเป็น รถของเสี่ยโดม
แต่ว่ามันขึ้น
นะคะ พระเอกเมืองช้างทุกคน เราจะถ่ายให้ดู
เรียนจังเรียนหมู่นี่มันก็สบายนะ
ไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ว่านุ่นทำงานเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป วันนี้ได้มาแล้วก็ปกติก็ไม่ลงรถหรอกค่ะ อยู่ข้างบนนอน โดนแอร์เย็นๆก็คือหลับ อันนี้พอดีมีลูกค้ามาดูรถนุ่นก็เลย ลงมาถ่ายพอดี ก็เลยได้โอกาสถ่ายให้ทุกคนดู <laughs> มีแบบแต่ใส่ บ้าว เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนค่ะ เราค่อยมาสรุปทีหลัง ว่าเขาจะสู้ไหม ใจเขาจะสู้หรือเปล่า ก็ราคา ถามว่าแพงไหม สำหรับคนอื่นว่าเขาก็ว่าแพงแหละทุกคน แต่สำหรับนุ่นนะคะ นุ่นจะบอกว่าเราดูแลรถเราดีมาก จริงๆ ขับมา 7-8 ปีก็คือไม่เคยเพลาขาดเลย เพิ่งมาขาดตอนจ้างลูกน้องขับครั้งเดียวนะคะ ก็คือเปื้อนไม่ได้ เปื้อนล้าง เปื้อนล้างจนแม่บ่นนะคะ ใครที่ติดตามนุ่นหรือติดตามเสี่ยหมูอะ เกี่ยวกับรถอะ จะรู้เลยว่ารักรถมาก ห่วย รถไฟอีกเนาะบัดนี้ สีเขียวมิ้น ไปไปมามา หลายคัน อะไรจัดเต็มค่ะ ช่วยๆ ก็ไม่ได้รีบร้อนจะขายอะไรนะคะ ถ้ามีคนซื้อใจเขาสู้ ก็ขายค่ะ แต่ถ้ายังไม่ก็ เก็บไว้ใช้งานค่ะ
ไปแล้วไปบ่
เพราะว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ
ฮะ
ที่อยากขายก็เพราะว่าอยากเอาไปต่อทุนทำอย่างอื่นนะคะ
ฮอด 2 มื้อแล้ว
เพราะว่า รถเยอะ เดี๋ยวนี้รถเยอะนะคะ
มาฮอดแล้วเด้ มาฮอดแล้วว่าซั่น
โอ้ยทุกคน
แล้วก็ คือได้รูปเปิดได้เบิ่งนะ
น้ำตาคลอเบ้า
แกบ่มีคนขับ
ก็เดี๋ยวนุ่นอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะว่าสรุปมันเป็นยังไงเนาะ
เป็นหลายอย่างคนผู้เดียว แย่แล้วติ
เราจะมีข่าวดีหรือว่า เอาจริงใจจริงๆก็คือ
เดือนก็ เดือนละลิตรนะ
ไม่อยากขาย
เดือน
โอ้ยทุกคนนุ่นจะร้องไห้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เยี่ยมมีแต่ซิมหัวปั๊มเลย